สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุบงสุบอสุผู้สุคน <laughs> ฝนตกพี่น้อง หัวแต่เช้าค่ะพี่น้อง คุณพ่อทองใบไปหว่านปลามา คุณพ่อทองใบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นจังใด หมานบ่ เป็นจังใด โอ้ ปาด
คนละปลาอยู่ตัวบักใหญ่
ได้อิ่มแลงอยู่ตัวนี้เนาะ
แม่งใส่
ปลาเข็ง
ไปนั่นๆ บ้านยายาด
พ่อหีสามน่องเนี่ยปลาเข็ง
เออ
ตัวบักใหญ่นะ
ปาด พี่น้อง
ว่าเอาว่านี่
ได้ทั้งปลาค่อทั้งปลาดุก
ปลาเข็งก็ได้
ปลาเข็งใหญ่ก็ได้ตัวนี้
วางขว้างหน้าพญาจา
มัง
เอาพุ่นน่ะ เออ
ได้หลายปนอยู่
เอาอันเดี๋ยวมาเทกลูก
โอ้ ปลาค่อ
กินดอก กินดอก
ไปหำสิ ผู้ใดเนี่ยหลายคนสู้ๆ
ลุงหำน่ะ
เออ เอ็นคำปอง หลายคนอยู่ แต่ว่า
พี่น้อง ฝนตกหัวแต่เช้าเด้อนี่ครับพี่น้อง อ่ะ เอามาที
อันนี้กระถุงอันไม่ไงหมอนเนี่ยนี่ ถุงเฮามันขาดอัน
ครับพี่น้อง
ถุงยำ
ว่า ปาด ได้อิ่มแลง โอ้
นี่เป็นตะปิ้งเสีย
โอ้ พี่น้อง มาน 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 สมกับไปอยู่ตัวนี้
ถุงไม่ไงหมอนเด้นี่ ถุงเฮาขาด มึงดูอัน รถมอเตอร์ไซค์หัก มึงดูเขานี่ นี่แหม ตกลงมาจากนี่แหม ใส่นี่แหม มึงดู พูดอะ มันฮ้อน ลวกถุงยามขาดพูดอะ ไอ้จวนบ่ใหม่แฮ เอาไว้เพิ่นถุงเพิ่นบัด
ดีตัวบ่เข้าสี่รถเนาะ
เพราะว่ามันนั่นมาตั้งกับอันถ้อยเขียน มันหักบัดเว้ย
ฝนตกทั้งลมทั้งตก อันนั้นทั้งแฮงแหม่ ทั้งลมจนว่านี่แหม่ พี่น้อง ปาด ฝีมือล้วนๆ เลยนี่ เพิ่นว่า พุ้นนะค่ะ ฝีมือคุณพ่อทองใบจ้า เอาแหไปสองอันค่ะพี่น้อง เอาแหไปสองด่างค่ะ ได้ปลา โอ้ หมาน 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 พี่น้อง คุณพ่อทองใบ สมกับเพิ่นอยากตั้งจิตตั้งใจไปอยู่ค่ะพี่น้อง ได้ปลาค่อตัวบักใหญ่ ปลาดุกตัวบักใหญ่ ปลาเข็งตัวบักใหญ่ค่ะ
อัน เอาผู้มาเรียกนี่ออก นี่เรียกปลากระเดือน้อยนี่ออก ตัดหัว
คุณพ่อทองใบคือเปียกมนยอดเนาะ
โอ้ มาแต่หว่านแห ไปหว่านแหมานี่พุ่น
ติ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวสางแหอยู่นี่พุ่นล่ะ
สางแหออก เอาหยังขี้กะเยียออกติ
ขี้กะเยียออกตากก่อนบัดนี้
ติ
เอาไปหว่านมาแล้ว
โอ้ เป็นจังได๋ล่ะคุณพ่อ หมานบ่
หมานอยู่พุ่นน่ะ ได้ทั้งกบได้ทั้งปลาพุ่น
ติ ได้หลายอยู่ติ สมกับไปอยู่ต้นละเนาะ
มันอยู่ สมมันสานแหอยู่
เออ
ได้หลายอยู่ เพีย เพียพุ้นน่ะ มาเบิ่ง
ใส่ล่ะ
เพีย ในกะละมังเพีย กบไว้หลังบ้านแล้ว ขังไว้แล้ว
ไปเบิ่งค่ะพี่น้องว่าคุณพ่อทองใบหมานบ่ ว่าไปหว่านปลามา เออ ว่าหมานหมานค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งกันค่ะ อยู่นี่ฝนกะตกแฮงค่ะพี่น้อง ฝนตกแฮงหลาย เก็บของกะบ่ทัน เทิงตกเทิงลมจ้ะ มาสวดเดียว มาลวดจวดจาด
ไปเล่นน้ำไหมนาง
ไปเบิ่งกันค่ะพี่น้อง คุณพ่อทองใบหมานไหม ไปดูกันเลยค่ะ ใส่มาเบิ่งดู คันว่าหมาน ว่ามีแต่ว่าหมานหมาน มาเบิ่งดู พี่น้อง บ่อยากให้ไปเด้อค่ะ แต่ว่าคุณพ่อทองใบว่าคันบ่ไปก็บ่ได้กิน ว่าซั่นว่าต้องไป ว่าซั่นว่า เออ มาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน คุณพ่อทองใบสิหมานบ่ มาเบิ่งค่ะ ได้อีหยังแน่ๆ ใส่มาเบิ่งดู
ว้า
โอ้ ตัวบักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
อันนี้ก็กบ
โอ้ ได้ฮอดกบพี่น้อง ได้ฮอดกบ
อันนี้ปลาค่อ
พี่น้องค่ะ เบิ่งพี่น้อง
อันนี้ก็ปลา
ปาด ปาด ปลาค่อตัวบักใหญ่พี่น้อง หมานแฮงหลาย
อันนี้ก็ปลาเข็งใหญ่
ปลาเข็งใหญ่ บุ้ย
อันนี้ก็ปลาน้อยบัดนี้
<laughs> ปลาเข็งน้อย เบิ่งพี่น้องค่ะ บ่แม่นได้หน่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง เออ พวกค่ะ กบสองตัว ปลาดุก ปลาช่อน ปลาเข็งค่ะ ปาด ในซ้ำอีกเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้ปลาขี้เดือด ปลาขี้เดือดไว้จะทำปลาร้า
เก็บแห้ง
เอาไว้จะตากแห้งนะคะ อ่ะ หมานหมาน ปาด คุณพ่อทองใบก็ได้ หาอยู่หากินหมานให้เนาะ พอเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้ละเนาะ เออ หมานอยู่ พอจะออกจากบ้าน ออกจากบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้อีหลีละเนาะ โอ้ พี่น้องเบิ่งค่ะ หมานหลายค่ะ เออ อยากกินต้มก็กิน อยากกินหมกก็กิน อยากกินป่นก็กินค่ะ
เนี่ย
เอาละออกไปละไลอ่ะ
ออกแล้ว หักแล้วเรียบร้อย
พี่น้องค่ะ โอ้ สมกับคุณพ่อทองใบอยากออกบ้านออกซองไปหาอยู่หากินอยู่ ลิ้นการคัก หาอยู่หากินหมานคักพี่น้อง ว้าย กบ สะอ่อนกบพี่น้องเบิ่งดูล่ะ ปาดพี่น้อง ได้หลายคัก พี่น้องค่ะ ว่า เอาไว้ทำหมก เอาไว้ทานั่น
ปลากระเดิดเนี่ยนี่
เอาไว้ทำหมก เอาไว้ทำป่นพี่น้อง ปลาก็เอาไว้ทำแกง ใส่หน่อไม้ส้ม
เอาหยัง
ปุ่นพี่น้อง ฮู้แต่ว่ากลับมาได้ปลาป่นจักโตเนี่ยวะ <laughs> ยายนาง ยายนางได้ยินว่านั่น อันปลานั่น ได้ปลาไปป่นจักโตเนี่ย ซั่นมาแล้ว
ป่นตัว แม่นบ่น่ะ
เอาไปนั่งซ้อนท้ายปานว่าแมงเม่าบัดนี้ อีกหน่อยก็ตีลังกาลงพุ่นเลยบัดนี้
ว่าเอานี่ดอกป่นซื่อ
นี่เอานี่ไปป่นยังค่อยแซ่บนี่ ปลาเข็งไง
ว่าได้ฮอดให้ยายกิน
ปลาเข็งไงนี่ไปป่นแซ่บ
เว้ย ได้ป่นใหญ่พุ่นละเนาะ พุ่นได้สองตัวปลาเข็ง
แล้วเบิ่งปลาที่นี่มันซื่อๆ
ปลาดุกกับปลาค่อ
ปลาดุก ปลาค่อ กบ
เอาตัวมาใส่ยายนะลูก พอดีล้าง
ปลานั่นน่ะ จังได๋จังได๋
ฮะ
ปลากระเดิดนั่น
ปลากระเดิดติดแหที่แล้ว
ติดแห
วันนี้ก็สิคั่วไว้ตัวมัน
หมานคัก หมานคัก
เออ
หาอยู่หากินแม่ ปู๊ หมานคักแท้ว่าคุณพ่อทองใบนี่แม่
ไปหาเห็ดก็ได้เห็ด
เออ ไปหาเห็ดก็ได้เห็ด ไปหาปลาก็ได้ปลา บ่แม่นธรรมดาตัวนี้คุณพ่อทองใบนี่เนาะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปเถอะตัว บ่ได้ซื้อได้
บ่ได้ซื้อ บ่ได้ซื้อ บ่ได้หยังแล้ว คันพ่ออยู่ เออ คุณพ่อทองใบแล้วบ่แม่นธรรมดาเด้ บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ว่า <laughs> เพิ่นสิเฮ็ดปลาเพิ่นล่ะพี่น้อง บ่ให้ผู้ใดยากนำเด้พี่น้อง คันไปหามาแล้วก็เฮ็ดเองของลาว แม่นางตองอูก็บ่ให้ยาก เออ
เอาหัวออกก่อน เอาหัวออกก่อน
พอได้อยู่ได้กิน เออ มื้ออื่นก็แกงปลา มื้อฮื้อก็ป่นกบ ลวกผักหลายๆ ตัวเนาะยาย เออ ได้ฮอดให้ยายนางพุ้นน่ะ เบิ่งปลาเข็งตัวบักใหญ่ เบิ่งตัวนี้
เห็นบ่
โอ้ย เห็นละเนาะ ตัวบักใหญ่พุ้นน่ะ
ไข่
พี่น้อง โอ้ย ไข่ละเนาะ ปลาเข็งหน้านี่ไข่มันเด้อเด้นี่เนาะ
ปลากระเดิดกับไข่นี่
ว่าขนาดปลากระเดิดกับไข่
ไปหาถุงใส่
ถุงมาใส่ยาย
หาถุงมาใส่ ใส่อยู่
ลงคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งก่อน โอ้ คุณพ่อทองใบหากินหมานคักพี่น้อง
ปิดไม่เสียง
สมกับอันนั้นว่านั่น อยากไปหาหว่านแหหว่านหยัง
มันเถอะดอกกันบอกว่า
มันตัว
เมียบ่ให้ไปแต่
โอ้ย ยายตาแล้วบ่อยากให้พ่อใหญ่ใบแล้วไปแล้ว แล้วย้านเป็นสารบาด แต่ว่าไปก็ได้อยู่ได้กินจังซี่แหล้วพี่น้อง คันบ่ไปหาก็บ่ได้กิน โอ้ ยายใหญ่ก็มาเบิ่ง
มาเบิ่งตัว
ยายใหญ่ก็มาเบิ่งพี่น้องบัดนี้ ว่า
มาเบิ่ง
ยายใหญ่ก็มาเบิ่ง ได้ยินว่าฝนตกได้ปลาหลาย ปลากับปลาขี้เดือด <laughs> ปลากับปลาขี้เดือด
เฮ็ดใส่เกียร์แล้ว
ใส่เกียร์แล้วมาตาก
เออ ตากแดดแล้วจะทอด
เฮ็ดหม่ำแซ่บเด้อล่ะ
ฮะ
แซ่บก็บ่เฮ็ด
อุ้ย เฮ็ดหม่ำแซ่บว่าซั่นว่า
เขาให้กินนี่สิไปป่นกิน
อ๋อ เพิ่นว่ามาหาแล้วไปแล้วแลงแล้วล่ะยัง
เขาบ่ได้หลาย
บ่ได้หลายดอกยาย มีแต่อันนั้นได้พอกิน ไว้จะกินแลง
นี่บ่เห็นอีปู
ว่าโอ้ เพิ่นว่าสิสั่งอีปูเลย
เออ มันบ่ได้เอา มันอันผมไป
ผู้ใดไปนำเจ้าแน่ๆ น่ะ
ไปกับคุ้มเซเว่นตัว
เด้
หมวดเอาเคนหมวดเขา
โอ้
คำปองก็ได้ปลาผู้ละตัวสองตัวแล้วซ้ำนี่ละซ้ำกันนี่ละคือกันนี่ละ
บ่ได้อันอีปูซุเสียคือได้อีปู
ทุกเที่ยวผมไปเอานี้เอาหน้าพ่อควรนี่
โอ้ก็มันกินมันกิน
ก็ได้ตัวนั้นเพิ่นเลี้ยงเนาะเลี้ยงปูเลี้ยงหยังมันก็แพร่เต็มนาเพิ่น
ไปจับในน้ำเฮ็ดจังไดบุ จับปากก็ได้
มันก็จับในแหงแต่จับง่ายตัว
จังหวะก็
สั่น
พี่น้องมานมาน
ไปเบิ่งดู
มานจนว่าให้ได้ไปให้ยายให้พี่ให้น้องได้กินคุณพ่อต้องไปหากินมานถ้าว่าป้า <laughs> เลี้ยวเบิ่งอยู่ในกล้องแม่แต่นั่นอัน ผิวแม่ โอ้ยโอ้ยคุบเอาละพี่น้อง ได้คุบเอาแล้วบัดนี้
แต่พอจับก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ จับก็บ่ได้แล้ว
บ่มีฮอบ่มีแฮงฮอดสิจับปลา
เอาหัวมัน เอาไปค้ำไว้ก่อนมันสิตายจะค่อยปนแซ่บมันสดๆจะค่อยแซ่บ
ตายง่าย
ผมก็ชั่วผมจะคั่วแล้วผมนี่
ของแล้วแห้งบ่ฝุ่น
แห้ง ว่า
แห้ง มีแห้งอยู่
บาทละ
ใน
อ่าแล้ว
นี่ได้อีปูตัวนึงวาง นี่ตัวเดียว
บาทละห้าละหก มะพร้าวไว้อันกระเดือนนี่
ดีตัวได้ปลานี่แกงใส่หน่อไม้ส้มมื้อแลง แกงใส่หน่อไม้ส้มเคียนแซ่บๆเลี้ยงอุ้ยหุ้ยอีแซ่บ
เนี่ยเดี๋ยวกูอยากกินได้เด้ อยากกินได้เด้ป่ะ กินแม่น้องไม่สุก ปากกูกิน
แกงใส่หน่อไม้ส้มเลี้ยงอุ้ยหุ้ยงามมันหยังเนาะยาย
เนี่ยงามอุ้ยเด้อ มาปิ้งได้ดิ นั่นน่ะ
บ่มีปิ้งไข่เหียนน่ะ
เด้
ได้สามคืนน่ะน้ำขาวจานพัน
เด้
แขนสองงอง
โอ้
แต่ว่าขั้นแต่ว่าทุกเป๊ะขั้นสมก็ดีนี่
ขั้นสม
แต่ว่าข่อยนั่นบ่กินดิบตัวน่ะยาย
แม่นอยู่เพราะขลำได้ก็ขลำไปอย่างเงี้ยมันบ่ได้ขลำ
เออก็ดี
คันได้กินดิบมันยังดีใจหลาย
ยังมีแฮงตีว่าติ เออกินเลย
แล้วแต่คนมักดิ แล้วแต่คนมักแล้วแต่คนคลำผู้มีโรคมีภัยก็
ขลำ
คลำ
คิดว่าตั้งแต่ผู้คนบ่กินนี่อย่างคนก็เป็นได้ก็เลยวางสิก็เลยให้
มันบ่เป็นหยังดอกยาย
ข่อยได้ปล่อยเลย ข่อยได้กินดีพร้อม
จังได๋จะสิแล้วง่ายแต่ว่าพวกเครื่องกระตาเอาโลด
ตาก็บ่เลี้ยงง่าย มันตัวน้อยนะมันตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่เปี้ยวเปี้ยว แม่ไปหาเล่นหาเงิน
ก็เทใส่ซ้ำมันล่ะเออเทใส่ซ้ำ
แม่นปลาดุกตัวเดียวเขาก็กินบ่เบิดเลย
เออ โอ้ยโอ้ยพี่น้อง นี่จ้ะป้า เอาเนี้ยมาปิดไว้มันสิออก
ครับนี่
นี่ปูซองตัว ใกล้สิแล้วไปค่ะคุณพ่อทองใบ
ยังหลายอยู่
พี่น้องได้ปลาหลายๆ ครัวบ่ทันได้แล้วอยู่ค่ะ บ่ทันได้แล้วอยู่ หมานหลาย ได้ปลานั่นๆ ขี้เดิด ปลาขาว ได้กบ ได้ปลาดุก ปลาค่อค่ะ พี่น้อง ได้แนวกินกินแลงละค่ะ พี่น้องค่ะ ฝีมือคุณพ่อทองใบล้วนๆ พาดหมานคัก เอาฟ้าวเฮ็ด ฟ้าวเฮ็ด ได้เฮ็ดแนวกินแลง
คลองหน้าพญาจา ปลากำลังสิขึ้น ปลาน้ำกำลังสิขุ่น กำลังสิย่องกับปลาเดือด ฝนตึงตึงมา มันก็นี่ที่ละคน คันไปเกี่ยวตากแดดทอด บ่ต้องกลัว
ครับพี่น้องคะ คั่วปลาเสร็จแล้ว โอ้ คุณพ่อทองใบ เอาไปที่เฮ็ดจังใดนี่
เฮ็ดตากแดด
ตากแดดเนาะ ตากแดดแล้วก็ทอดกินกับตำส้มพี่น้อง กับพี่น้อย
โอ้ย
นี่จ้าพี่น้องเบิ่งตัวบักใหญ่ค่ะ พุ่นจ้า แกงอิ่มพุ่นนะค่ะนี่
เอาบ่ติดเลย
พี่น้อง
พ่อแม่เหรอเบิ่ง
คั่นปลาแล้วเสียวตากพี่น้องค่ะ
เอามักใส่ตู้
หาเอง หาเองทำเองค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะพี่น้อง คั่วปลาคั่วหยังเสร็จเรียบร้อยแล้ว หาแนวกินแลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บัดนี้ก็สิตากแห <laughs> หมานหลายพี่น้อง ไปหาอยู่หากินว่าซั่น คันบ่ออกไปก็บ่ได้ว่าซั่นพี่น้อง เบิ่งแหของคุณพ่อทองใบค่ะ หมานหมานพัว อุ้ย แม่นหลายพี่น้อง ค่ะ ผู้ใดอยากได้แหก็บอกคุณพ่อทองใบสานให้เด้อค่ะเด้อ ราคาเป็นกันเองเด้อ ราคาไม่แพงนะคะ หาอยู่หากินหมานหมานค่ะพี่น้อง เนี่ย ล่ามไว้ <laughs> ล่ามแหไว้พี่น้อง ย่านแหหนี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องป้องปาย ล่ามไว้บัดนี้พี่น้อง มื้อหน้าพ้อใหม่ ไปหาอยู่หากินอะ ขอขอบบุญขอบคุณคุณพ่อทองใบค่ะ บอกพี่บอกน้อง ลงคลิปบอกพี่บอกน้องไปหว่านปงหว่านปลา เอฟซีเพิ่นถามว่า คุณพ่อทองใบไปไสน้อ บ่เห็นเบิดมื้อเบิดค่ำ
มื้อนี้ไปหว่านปลาเบิดมื้อ มื้อนี้จนหนาว เฮ็ดคั่วปลาหัวกะแล้ว
คั่วปลาหัวแต่แล้ว ไปอาบน้ำ
อาบน้ำอาบท่าก่อนบาดนี้ ตอนนี้เด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ให้ พ่อทองใบสิไปหาอาบน้ำอาบท่าซะก่อน บาดนี้เอาส่ำนี้ล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พ่อทองใบแหน่เด้อ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บัดนี้คลิปนี้ไปอาบน้ำอาบท่าก่อน
ไป
รู้สึกว่าคาวปลาแล้วบัดนี้คาวแล้ว
จ้า
เฮ็ดหลายแล้ว
จ้า
แค่นี้ละ
โอเค คุณพ่อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ